สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องตรวจจับสนามไฟฟ้าและไฟรั่วอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราจะใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ATmega สามสองแปดพี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์บอร์ดครับที่จะทำหน้าที่ในการตรวจจับสนามไฟฟ้าที่เกิดจากกระแสไฟฟ้ารั่วนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านสายไฟในบริเวณที่ใกล้นะหรือว่ากระแสไฟฟ้าที่รั่วลงน้ำหรือว่าบนวัตถุต่างๆนะครับที่สามารถที่จะสื่อไฟฟ้าได้นั่นเองครับ โดยตัวเครื่องตัวนี้นะครับสามารถที่จะระบุนะครับเป็นความเข้มของสนามไฟฟ้าด้วย แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนะฮะก็ระดับแรกก็จะมีสีเขียวคือขั้นปลอดภัยครับมีไฟรั่วสนามไฟฟ้าเพียงแค่เล็กน้อย สีเหลืองอันนี้เริ่มไม่ปลอดภัย และสีแดงอันนี้อันตรายแล้วครับ ซึ่งเราจะทำการตรวจจับค่าความเข้มของสนามไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากวัตถุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรือว่าไฟรั่วอยู่นั่นเองครับ และนอกจากนั้นครับยังมีในส่วนของตัว buzzer เสียงเตือนครับถ้าเกิดว่ามีบริเวณไฟฟ้ารั่วณบริเวณนั้นครับก็จะสั่งให้ตัว buzzer นั้นทำงานโดยการเปล่งเสียงบีบทุกๆ หนึ่ง วินาทีออกมาครับ โดยเสียงบีบตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนระหว่างระดับที่ สอง และระดับที่ สาม นั่นเอง นั่นก็คือไฟสีเหลืองและไฟสีแดง เพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วขึ้นมานะครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ควรหลีกให้พ้นนั่นเองครับสำหรับตัวบอร์ดเซนเซอร์ของเราตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว แอล เอ็ม สามสองสี่ นะซึ่งเป็น Quadrature Op Amp ครับหรือว่าเป็น Op Amp สี่ ตัวในตัว ไอ ซี เพียงตัวเดียวเท่านั้นครับที่จะทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณ เนื่องจากว่าในขณะที่เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนั้นนะครับก็จะมีสนามไฟฟ้าแผ่ออกมา ณบริเวณวัตถุที่มีกระแสไฟฟ้านั้นรั่วและไหลผ่านอยู่นั่นเองครับ เราจึงสามารถที่จะทำการออกแบบและสร้างสายอากาศนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวแผ่น พี ซี บี ตัวนี้ซึ่งก็จะโผล่ออกมาจากกล่องพลาสติก เอ บี เอส เป็นฉนวนไฟฟ้าอย่างดีครับ เมื่อสนามไฟฟ้าเกิดการเหนี่ยวนำผ่านสายอากาศครับ ก็จะใช้ ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็ม สามสองสี่เอ็น ตัวนี้ทำการขยายสัญญาณนะครับ หรือว่าสนามไฟฟ้าที่ได้จากการรั่วของกระแสไฟฟ้าณบริเวณนั้นครับ ซึ่งสัญญาณที่ได้ก็จะเป็นความถี่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์ตามนะครับค่าของไฟบ้านนั่นเองครับ ความถี่ตรงส่วนนี้ก็จะถูกขยายสัญญาณด้วย op amp ทั้งหมด สี่ stage ภายในนั่นเองครับ และทำการส่งมาเป็นสัญญาณอนาล็อกที่มีลักษณะเป็น sine wave ขี่บนไฟ ดี ซี ห้า โวลต์ครับ เราสามารถที่จะนำสัญญาณตรงส่วนนี้นะฮะไปเข้าขา เอ ศูนย์ หรือ Analog to Digital Converter ของตัว Arduino Uno ได้ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณ และวัดระดับสนามไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากวัตถุที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วได้นั่นเองครับเราจะทำการแปลออกมาเป็นนะครับระดับของ แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน นั่นก็คือสีเขียวคือระดับปกตินะครับยังไม่เกิดอันตรายแต่มีกระแสไฟฟ้ารั่วครับ สีเหลืองเริ่มที่จะมีอันตรายควรหลีกห่างและไม่ควรเข้าใกล้และสีแดงครับ ห้ามสัมผัสบริเวณนั้นเป็นเด็ดขาดก็ทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองครับ โดยสนามไฟฟ้าที่แผ่ออกมาอาจจะแผ่ออกมาจากสายไฟนะครับบริเวณที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่หรือนะครับบริเวณพื้นดินหรือผิวของวัตถุต่างๆ ที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่นั่นเองครับ ตัวชิ้นงานนะครับก็จะใส่ในกล่องพลาสติก เอ บี เอส ซึ่งเป็นฉนวนอย่างดีครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานสำหรับผู้ใช้งานนั่นเองครับ และสำหรับการทดสอบครับสำหรับตัววงจรตรงส่วนนี้นะฮะเราก็จะใช้อะแดปเตอร์ระหว่าง เก้าถึงสิบสอง โวลต์ครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านข้างกล่องครับพร้อมพอร์ต ยู เอส บี เพื่อทำหน้าที่ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้สามารถที่จะทำการอัปเกรดการทำงานของตัวโปรเจกต์ของเราได้นั่นเองครับเดี๋ยวก่อนนะครับเราจะทำการทดสอบนะครับโดยการเตรียมในส่วนของตัว power supply และปลั๊กที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจจับว่าสามารถที่จะทำการตรวจจับกระแสไฟฟ้าได้จริงหรือไม่รอสักครู่แล้วกลับมาครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมในส่วนของตัว power supply ขนาด เก้าถึงสิบสอง โวลต์ครับอาจจะใช้กับแบตเตอรี่ถ่านก็ได้หรืออะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบก็ได้ครับทีนี้ที่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการป้อนไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเรารวมถึงตัวปลั๊กไฟพร้อมโหลดอย่างเช่นหลอดไฟหลอดนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจจับกระแสไฟฟ้านั่นเองครับ อ่าเมื่อเราปล่อยนะครับกระแสไฟฟ้าของตัวเครื่องของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นครับตัวเครื่องเรานะมีไฟสีเขียวติดนั่นก็คือสภาวะปลอดภัยนั่นเองครับนะฮะแต่ว่าอาจจะมีคลื่นสัญญาณรบกวนเข้ามาในส่วนของตัวเครื่องด้วยถ้าเกิดในบริเวณนั้นมีเครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะครับเราจะลองนำไปสัมผัสตัวสายไฟนะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่านะครับบริเวณสายไฟตรงส่วนนั้นนะครับมีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่หรือเกิดไฟรั่วอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีเสียงแจ้งเตือนพร้อมระดับหลอด แอล อี ดี ถ้าเกิดเป็นสีแดงนั้นแสดงว่ากระแสไฟฟ้าบริเวณนั้นสูงครับนะฮะควรหลีกห่างหรือไม่ควรเข้าใกล้เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายนั่นเองครับอลองดูหลอดไฟครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดบริเวณไหนครับที่เป็นฉนวนดีหน่อยนะครับมันก็จะนะครับไม่มีขึ้นถึงขีดสีแดงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบริเวณไหนมีกระแสไฟฟ้าอยู่ในบริเวณมากปริมาณมากนะบริเวณนั้นครับก็จะมีไฟตั้งแต่สีเหลืองจนถึงสีแดงขึ้นอยู่กับระดับกระแสไฟฟ้าที่นะฮะทำการตรวจจับได้นั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นมีเสียงเตือนนะครับ ออกมาด้วยจากนะฮะลำโพง buzzer ของเรานะครับเพื่อทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนผู้ใช้งานว่าตอนนี้บริเวณนั้นครับมีกระแสไฟฟ้ารั่วหรือว่าไหลผ่านอยู่นั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดเราไปตรวจสอบอย่างเช่นบริเวณดินนะครับหรือว่าโครงของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นโลหะนะก็จะสามารถที่จะทำการตรวจจับกระแสไฟฟ้าได้แต่ว่าถ้าเกิดบริเวณนั้นมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะเป็นจำนวนมากอยู่นั้นก็อาจจะเกิดการรบกวนได้เล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าเกิดขึ้นสนามแม่เหล็กในปริมาณนั้นณบริเวณนั้นนั่นเองครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับครับผมนี่คือการทดสอบครับในส่วนของตัวเครื่องตรวจจับกระแสไฟฟ้ารั่วและสนามไฟฟ้าอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno พร้อมระบบแจ้งเตือนด้วย แอล อี ดี สาม หลอดและเสียงบีบแจ้งเตือนแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ